ไปดูมันแล้วเขาลง
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เวลาด้วยจ้าก่อนอื่นก็ฝากกดพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้าพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ้าเนาะมาพี่น้องมื้อนี้สิพามากินไอ้ตำบักหุ่งน้ำกันจ้าได้หลายคนเนี่ยโรงงานเพิ่นหยุดเนาะว่ามาบ้านป่ามาบ้านไอ้อันนี้แหละพี่น้อง
ญาติญาติ
ญาติๆนี่แหละ
งูไก่
พี่น้องทั้งบัว
เบิ่งเด้อปลาแดกตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ยเจ้าอยากมันสไตล์เวลาบ่เนี่ยมีกากหมู ผักก็มาเป็นสวนๆเลยจ้ะ
ไก่ไม่กระปุ่น
ตำบักฮุงมีข้าวปุ้นน้ำจ้ะลาวเอิ้นเอิ้นข้าวปุ้นไทยเอิ้นขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ
เล่า
ตั้งหลายคนแล้วพี่น้องเด้อ
ร้านมือเล่าเขาเอิ้นหยังวะ
ไอ้ตูนำกลับไปไหนวะมันมาสิวะ
บิซี
เนี่ยธรรมชาติบ้านสไตล์เอื้อลาเด้อจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ
งามอยู่
มาเบิ่งน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวว่า
สวยเด้
เดี๋ยวรับเลขเลยโทรมาบอกเลยเลย
อ่าคนนี้อิ่มแล้วกลับบ้านแล้วจ้ะ
หาตั้งนะแม่มึง
เอ้อธรรมชาติบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะงามอยู่เด้มาจ้ะมา
เอาจุ๊บ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
คอยจะกินเด้
แล้วเฮียเคยจะกินเลย
ยัง
เอากินเลยจ้ะกินเลย
แล้วบอลนั้นคือ
ก็ตอนปลาร้าตอน
ที่เราที่พูดเดียวว่า
ขึ้นหอดบ่
ปัดเพ่งคือบอตอนไงไว้ขอซับ
ขึ้นหอด
ว้าวมึงก็กลับไปกันตัว
ลูกเคย
แล้วอีนั่นมันชอบกินบ่
ไปล้างกันตัวอีนี่
เบิ่งพี่น้องปลาร้าเป็นตอนๆเลย
เหลวมันบ่กินส้มตำ
ทิมโลด
จ้ะ
ฮะนั่นบ่กินส้มตำ
อ่ะ ป้าเพลงคะโซยให้ดูหน่อยจิคำมักใหญ่
เอาเลยเพ่ง
กูมันก็บ่เอิ้นผัวมากินสมโอ้ยมันบ่กินปลาแดก
ดาว อันนี้ พักขนาดนะจ๊ะพักขนาดกินกับสมหงมันแซ่บแต่เรามีอะไรกินเลยนี่
ป้าด้วยจ้ะเด้อ
เดี๋ยวนะ
ตอนยังไงทำยังไง
เอ่อร่วมญาติเด้อพี่น้อง
โอบเลย
มันแย่ไปดอกค่ะเดี๋ยวมันสิติดคอนะกัน
หมูคือไปอยู่ไกล
เอ่อ
เนาะ
เออ
หยุดงานปีใหม่กันจ้ะ
เออ เออ
เอ
อื้
ย เป็นตา
ม
แคบหมูให้น้องนะ
แซ่บจ้ะ
เอาไม่หมูอยากกินด้วยอยากเอาหมูแหละ
จะซ่อนถ้วยลายจะซ่อนถ้วย
สมกินได้บ้างดิ
สมเข้าไปไงที่สมเร็ว
คำหนึ่งสมนำ สมนำ
โอ้เดี๋ยวแล้วเขาจะติดใจเด้
เอาเลย
บ่ได้ตั้งท่าเลยบัด
เดี๋ยวมา
เอา
เอาเพิ่งไทย
ไงก็นั่นไงก็นั่นสมไงก็นั่น
กินไงเลย เอากระปูใส่พร้อมก่อนอ่านี่
อ่ะ
ใส่
เอาลองเบิ่ง
ขอโทษได้อพี่น้องเด้อคำใหญ่โพด
โอ้ยแซ่บ
กัดไงไง
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บกัน
ตอนไงเอาเข้าไป เออ
เออ
แซ่บไปดีได้ว่าไม่บางหยอกว่าเฮ้ยแซ่บไปดี
โอ้ยอะไรเห็นบ่
น้อง
ม่วนคักพี่น้องเอ้ย
อันร้าน
พี่น้องมาไอ้คบ
มันจะแดกว่าน่ะมันไม่เคยเปิดให้มันสองคนน่ะ
กันเนี่ย
อืม
เขาจะมาทันแล้วด้วย
ก็ว่าดีเนาะ
อ่ะตุ้ยกินดิตุ้ย
โอ้ยบ่นะ
เอา
อายเขา
อยากอายอหย่าง
ตัวได้ตัวตัวได้ตัวเอง
เอาเลยเอาน้ำขาวดำ
ของเราก็เห็นนะเว้ย
เอ้ ย
เอาคู่กันไหม
บ่บ่ไม่ไปเอ็นดอกทำไงบด ละเอาเลยละมดตึงหมดละขึ้นไป เออนั่นกินขายมา
มึงก็กินจับหนึ่งเลยเตี้ย
อายุบ่สวยก็บ่ต้อง
มาเด้อบัดนี้สไตล์เวลาจะกินเด้อพี่น้อง
จวด
เออ
ปูจืด เปรี้ยวเปรี้ยว
แซ่บ
แซ่บ
เอาใส่สองสอดสอดรับก่อน
ไปเนี่ยงไปเนี่ยงอีก
น้องยากินหนูนะ
แบบหลายๆคนเนาะพี่น้องก็บ่ได้บ้างโตะเด้อกดถูกขออภัยด้วยจ้ะเด้อนั่งกับสนั่งกับบ่ดีหรอก
น้องยานะ น้องยานะ
ปิดไว้นะคะ
เดี๋ยวบอกห้องไห้กินเบียร์
ที่หน้าตรงหน่อย ต้องไม่ให้มา
เจ้ายังหงหายกินเบียร์
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
ไปขอห้องกินเบียร์เต็ม
เอาละ
แซ่บ
ไว้ละเปรี้ยวไหมเปรี้ยว
แก้วกินเบียร์
ตำ
เปรี้ยว
มะฮุ่งใส่กับกระปุ่น
ไอ้ละพานไปจุ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่เชื่อน้อยขึ้นมาแล้วมันถือแก้วกาแฟให้เขาทายเลยถือแก้วกาแฟมาให้
โอ้ยนั่งดีดีกว่าพี่น้องเลย
พี่น้องเอ้ยเนี่ยข้างแซ่บ
มันจะแทนพอมัน พอมันเศร้าซื้อมาเป็นร่างไง
อืม
โอ้ยจะมานั่งเดี๋ยวว่าปูโอ้ย
อืมแซ่บ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เออจะนั่ง
ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้าพี่น้องจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
โอเค.